เอาดึงเอาเลย ดึงได้บ่แม่น ดึงแฮงๆ อึบ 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 เอ้ย นั่น <laughs> นี่พี่น้อง ดอกกระเจียว สิเอาไปนึ่งใส่ปลานะครับ นะ ยืนกงโกะใส่เลย บุ้ย แข็งแฮงพี่น้อง นี่ ได้ไปนึ่งใส่ปลาแล้วนะครับ ดอกกระเจียว นี่ อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ ออกแล้วครับ ได้กินแล้วตอนนี้ พี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าวกะสิพาคุณแม่ ไปเก็บดอกกระเจียวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ นี่อายุ90ปีแล้ว ก็ยังแข็งแรงยังย่างได้อยู่พี่น้อง นี่ยามแลงพามาเก็บดอกกระเจียว มา มาทางพี้ เออ มาทางพี้ นี่พี่น้องมาแล้ว นี่มาเก็บดอกกระเจียว นี่ เอาเก็บนี่ ดอกกระเจียวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ นั่น ดึงเอาเลย นี่ก็แม่น นั่น เอาดึงเอาเลย ดึงได้บ่แม่น ดึงแฮงๆ อึบ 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 เอ้ย นั่น <laughs> นี่พี่น้อง ดอกกระเจียว สิเอาไปนึ่งใส่ปลานะครับ นี่อีกนี่ เอาดึงอีกนี่ แม่นนั่นละ กำลังขึ้น เออ เอาบ่เอาก็มาพี้ นี่กระเจียว กระเจียวแดงพี่น้อง กระเจียวขาวก็มีนี่ มองนี่ นี่ดอกกระเจียวขาว นี่ เอาเก็บได้บ่ตัวนี้ นี่ปลูกไว้อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ พุ้นนะ ยืนกงโกะใส่เลย บุ้ย แข็งแฮงพี่น้อง นี่ ได้ไปนึ่งใส่ปลาแล้วนะครับ นี่มาทางพี้ นี่ นี่กำลังขึ้นก็มีนี่ นี่ดอกตุ้มๆพี่น้อง นี่ดอกตุ้มๆเห็นบ่ แม่น นี่ดึงได้บ่ เดี๋ยวสิเก็บให้ อึบ ชึบ พุ้น ตอนนี้ก็เก็บดอกกระเจียวมาแล้ว
ดอกแค
ดอกกระเจียว นี่อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ ออกแล้วครับ ได้กินแล้วตอนนี้ นี่พาคุณแม่ไปเก็บมานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดนึ่งปลานะครับ นึ่งใส่ปลาพี่น้อง นี่ดอกแคป่าก็มี ดอกแคนานะครับ
ผัก
ดอกแคนา
ผักเรา
ผักกะข้าวโพดอ่อนก็มีพุ้น เดี๋ยวสินึ่งใส่ปลานะครับ คุณแกะดอกแคนาต้องเอาเกสรมันออกยังบ่ขม นี่ครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นี่ละ มีของกินอยู่รอบบ้านนะครับ อยากกินหยังก็ปลูกกันนั่นเด้อพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมผัก เตรียมผัก นี่ครับ ดอกกระเจียวที่เก็บมานะครับ เดี๋ยวก็สินึ่งใส่ปลา แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง พี่น้องแบบนี้ ลวกดอกกระเจียวใส่นึ่งปลาพี่ มีแต่ผัก นี่ <laughs> มีข้าวโพด มีแคนา ดอกกระเจียวนะครับ กับนี่นึ่งปลานิลใหญ่พี่น้อง นี่ปลานิลใหญ่จากสระเฮาเองนะครับ นี่มาแซ่บๆนำกันบัดนี้ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง เดี๋ยวแจ่วพริกดิบเนี่ย พริกเฮาก็ปลูกในสวนเฮาเอง จิ้มดอกกระเจียวพี่น้อง มา มาแซ่บๆนำกันนะครับ นี่ มากินข้าวนำกันพี่น้อง นี่คุณแม่ คุณแม่อายุ90ปีแล้วนี่ นี่ของมัก กินข้าวครับ นึ่งปลานิลใหญ่ จิ้มแจ่ว ดอกกระเจียวพี่น้องเนี่ย พุ่น แซ่บบ่ แซ่บ นั่นอาหารธรรมชาติ อยู่ในสวนเฮาเองครับพี่น้อง นี่ ก็เป็นการกินอาหารแลงครับนำกันนี่ พี่น้อง ในครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะครับ พุ่น ผู้ทางหลังพุ่น อิ่ม อิ่มเล่น อิ่มเล่น
อิ่มขาไก่
<laughs> นี่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันนะครับ นี่กินหลายๆ กินให้อิ่ม แซ่บๆ กินให้แซ่บๆ นี่ พี่น้อง มา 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 แซ่บๆนำกันครับ นี่พี่น้อง อายุ90แล้วก็ยังกินข้าวแซ่บอยู่นะครับ นี่ อยู่ดีมีแฮง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานโดนๆนะครับ นี่มื้อนี้กินข้าวพร้อมกันนะครับ ก็เป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่ง นี่ อร่อยไหม
อร่อยครับ
เออ นะ นี่พี่น้อง มามานะครับ อ้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้อิ่มแล้วนะครับ นี่มากินข้าวแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง นี่แซ่บๆนำกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ